สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นคลิปเมนูอาหารอิตาเลียนมาดูกันนะคะว่ากุ๊กไก่จะทำอะไรอร่อยอร่อยให้พี่มิกกับน้ำหวานกิน สู้ไม่ไหว ต้องมีผู้ช่วย ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นก้านเซเลอรี่นะคะถ้าอยู่เมืองไทยไม่มีก็สามารถใช้ขึ้นช่ายบ้านเราได้นะคะ แสบตาอยู่เลยอะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะใช้น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้นะคะ พอผักเริ่มหอมแล้วนะคะใส่เนื้อลงไป อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะใครจะใช้เนื้อหมูก็ได้นะ หรือใครจะใช้ไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ผัดแค่เนื้อสลบสลบ เราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำนะคะตามลงไปสูตรนี้นะคะไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศเยอะนะ และสามารถใช้มะเขือเทศสดนะคะสับใส่ลงไปได้ เติมน้ำให้ท่วมเนื้อเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ปิดฝาต้มให้เดือดนะคะพอเดือดเบาแก๊สให้สุดแล้วก็ตุ๋นประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาหั่นแครอทเตรียมไว้นะคะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้หรือใครจะหั่นแบบไหนก็ได้ตามใจชอบ สองชั่วโมงผ่านไปนะคะโอ้ เนื้อของเราก็นุ่มขึ้นแล้วนะ เร่งไฟนะคะแล้วก็ใส่แครอทลงไป แครอทนี่กุ๊กไก่ไปหั่นชิ้นเล็กหน่อยนะคนกินขอมานะคะ ปิดฝานะคะแล้วก็ต้มต่อด้วยไฟกลางแบบนี้นะคะอีกครึ่งชั่วโมง ที่รักดู นี่น่ากินไหม
อืม ใช่
หลังครึ่งชั่วโมงนะคะต้มแครอทไว้ก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะคะมันจะนุ่มลงไปอีก นี่ที่รักเอาเท่าไหนบอกนะ ดิมี
No, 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 poco se no, scusa che.
หลงแล้วล่ะ
Butta, butta un po'.
ค่ะ อีกนิดนึงนะ
Mm.
นิดนึง เมนูนี้นะคะ น้ำต้องคลุกคลิกนะคะ อีกนิดนึงไหม
Va bene, va bene.
อ่า นี่แหละค่ะ เมนูอิตาเลียนที่กุ๊กไก่นำเสนอในวันนี้นะคะ ง่ายและอร่อย ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย สวัสดีค่ะ